สวน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนักเรียนในช่วงการแสดงค่ะ ลำดับต่อไปถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ กับการแสดงของนักเรียนที่เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ในอาเซียนทั้ง 10 ประเทศกันค่ะ เริ่มต้นกับการแสดงชุดแรกของน้องอนุบาล 3 ขวบ ซึ่งเป็นการแสดงของประเทศไทย เป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคกลาง มาในชื่อชุด ระบำดอกบัว คุณครูผู้ฝึกซ้อมคือ คุณครูอุษาตาดทองค่ะ
Good evening, my name is Natapong Kokert. I'm student Mathayom 1. Today I am master ceremony first show of Anuban student showing the local representation of the central part of the Thailand called ระบำดอกบัว Trainer by teacher อุษาตาทอง
各位嘉宾，大家晚上好，我的名字是萨来通。今天的主持人今天还是我们各位领导来替各位อนุบาล小学表演的是อาเซียน是各位决定灵花展示才华。当地的表演名字ระบำดอกบัว由 teacher สาตาทอง
ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เหล่าข้าคณะ ระบำ ร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้มิตรโสภา เป็นที่ได้เยื้องญาตินาดใคร ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแนงนายขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทยุคน เพื่อทรงเกษมสร นและชื่นบานพระกมล รำรายไฟฟ้อนอุบล ล้วนวิจิตรพิษอำไพ อันประทุมยอดปากา ทัศนา ก็วิไล งามตระการดานหาไทยหอมจะรง ฟุ้งขจรคล้ายจะยวนยาวอมรบินว่าวอนฟ้อนสุคน เหล่าข้าคณะระบำร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้พินโสภา เป็นมีท่าเยื้องญาตินาฏรายด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแน่นายขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทอยู่คน เพื่อทรงเกษมสรานและชื่นบานพระกมล รำรายไฟฟ้อนอุบลล้วนวิจิตรพิษอำไพ อันประทุมยอดพกา ทัศนา พ่อวิไล งามตระการดานไทยหอมจะรุ่ง ขจรคล้ายจะยวนยาวพมรบินว่าวอนฟ้อนสุคน
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้การแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ขอเชิญน้องๆรับรางวัลทางด้านเวทีเล็กเลยค่ะ